ก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ คุณครูก็จะมา อธิบายต่อในชั่วโมงที่สองของการเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับคราวที่แล้วนะครับคุณครูสั่ง งานนักเรียนไปสองข้อใหญ่นะครับมีนักเรียนบางคนก็ทำมาบ้างแล้วบางคนก็ยังไม่ทำมานะครับ ทีนี้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนและศึกษานะครับ อ่า หลังจากคราวที่แล้วนะครับมีนักเรียนบางคนนะครับสอบถามมาว่าวิธีการหาด้านตรงข้าม อย่างไรนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากอย่างไรนะครับขั้นแรกนะครับครูจะยก ตัวอย่างในข้อที่สองนี้ขึ้นมาก็คือ เราวาดรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับ รูปสามเหลี่ยมก่อนเสร็จแล้วทำไงครับ ด้านนี้ที่โจทย์กำหนดคือเป็นด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป ทีนี้เรากำหนดให้ด้านนี้เป็น ตัวสิ่งที่เราต้องการหาคือ C นะครับจากความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับที่เราบอกว่า C ด้านตรงข้ามมุมฉากนี่คือ C นะครับยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ A กำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองในที่นี้ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็นำค่า A คือตรงไหน B คือตรงไหนสมมติครูให้ A เท่ากับยี่สิบเอ็ด B เนี่ยเท่ากับยี่สิบ นะครับครูครูเอา ยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองบวกกับ ยี่สิบ ยกกำลัง อะไรครับสองเหมือนกันนะครับทีนี้ เราจะหาค่า c ก็คือ c กำลังสองนะครับ ทีนี้ยี่สิบเอ็ดกำลังสองเราได้เป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกกับ ยี่สิบกำลังสองคือ เท่าไหร่ครับสี่ร้อย นะครับบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เรารู้ว่า c กำลังสองเท่ากับแปดร้อยสี่สิบเอ็ดแต่เรายังไม่ตอบตอบไม่ได้ว่า c ตัวเดียวเท่าไหร่นะครับอะไรที่ยกกำลังสองจะเท่ากับแปดร้อยสี่สิบเอ็ดนักเรียนลองหามานะครับ หรือนักเรียนจะใช้เครื่องคิดเลขกดก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบออกมานะครับ ดังนั้น เวลาเราหาหาได้อย่างไรนะครับแล้วก็ไปดูนะครับวิธีการหา รากที่สองนะครับดังนั้นข้อนี้จะตอบเป็น c เท่ากับเท่าไหร่นะ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดคูณแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ลูก อะไรยกกำลังสองได้แปดร้อยสี่สิบเอ็ดครับ มีไหม ถ้าใครยังทำไม่ได้นะครับให้นักเรียนกลับไป ดูในเรื่องของ อ่า รากที่สองนะครับ ของ จำนวนจริงนะครับดังนั้นคุณครูคิดออกมาแล้วได้เป็นยี่สิบเก้านะครับ ดังนั้นข้อนี้เราตอบ c มีค่าเท่ากับยี่สิบเก้าในข้อที่สองเนี้ย เราให้หาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับส่วนภาระงานในวันนี้นะครับ เขาโจทย์เขาบอกว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ในแต่ละข้อจงหาความยาวด้านที่เหลือสิ่งแรกที่นักเรียนต้องดูก็คือ เขาให้หาด้านไหนนะครับเขาให้หาด้านไหนอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยหาด้านตรงข้ามมุมฉากใช้วิธีการแบบข้างบนได้เลยส่วนอันที่สองครับ หาด้านที่ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับทีนี้นักเรียนคุณครูจะยกตัวอย่างอันนี้ให้ฟังนะครับเพราะว่านักเรียนสามารถจะไปทำใน ข้ออื่นได้ทีนี้เราทราบว่า c กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะ c เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดเก้า แล้วให้ตรงไหนเป็นตัว a ก็ได้ตัว b ก็ได้นะครับ ดังนั้นเรามาเข้าในความสัมพันธ์ของมันคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองดังนั้น สองจุดเก้า ยกกำลัง สองจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ สองจุดหนึ่ง ยกกำลังสองทีนี้คุณครูขอยกมาข้างล่างนี้เลยนะครับ ดังนั้น สองจุดเก้า ยกกำลังสองเหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย นะ สองจุดเก้า ยกกำลังสองมันจะได้เท่ากับ แปดจุดสี่หนึ่ง นะครับลบกับ เราย้ายตรงนี้นะ สองจุดหนึ่ง ยกกำลังสองมันได้เท่ากับ สี่จุดสี่หนึ่ง เท่ากับ a กำลัง สองทีนี้ลบกันแล้วเหลืออยู่สี่เท่ากับ a กำลังสองอะไรยกกำลังสองเท่ากับสี่ครับ ดังนั้น a เดียวก็เท่ากับ สองนั่นเองนะครับดังนั้น a ของเราจะมีค่าเท่ากับสอง ใช้หลักการคือ ถ้าสมมติเขาให้ไม่ใช่หาด้านสมมติอย่างนี้นะเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองถ้าเขาหาด้านนี้ใช้สูตรนี้เลยด้านตรงข้ามมุมฉากใช้สูตรนี้แต่ถ้าหาด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากเราจะต้องเอาด้านใดด้านหนึ่งไปลบออกเพื่อที่เราจะได้อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้คุณครูฝากไว้ข้อนี้ให้นักเรียนทำอีกสามข้อที่เหลือนะครับ นะสำหรับข้อสี่นะครับก็เหมือนกันนะครับทีนี้มันเพิ่มขึ้นมาคืออะไรให้นักเรียนหาด้านสมมติด้านนี้เป็น x ได้เท่าไหร่ปุ๊บ นะครับเสร็จแล้วนักเรียนเขาให้หาเลยครับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรครับจับด้านทั้งสามด้านมาบวกกันสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือขั้นที่หนึ่งให้นักเรียน หา ด้านที่เหลือมาก่อนอันที่สองหาได้เสร็จแล้วจับด้านแต่ละด้านมาบวกกันนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูจะอธิบายไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็สั่งภาระงานให้นักเรียนทำเพิ่มอีกในข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับจำนวนทั้งหมดอยู่ แปดข้อแต่ครูทำให้ดูแล้วหนึ่งข้อนะครับ ก็ไม่น่ายากสำหรับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ และมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ให้นักเรียนถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามงานที่เหลือด้วยนะครับ นักเรียนบางคนยังไม่ทำ ทำแล้วก็ ไม่สำเร็จนะครับ ให้นักเรียนทำมาด้วย แล้วก็ถ่ายรูป อย่าลืมถ่ายรูปมานะครับ สวัสดีครับ